เรื่องราวของพายุประหลาดที่จู่ๆก็ก่อตัวแล้วหายไปอย่างลึกลับนั้นมีปรากฏอยู่มากมาย เรื่องราวเหล่านี้มีผู้ชำนาญเฉพาะทาง ก็บอกกันไปต่างๆนานาบ้างก็ว่าเป็นการกระทำของมนุษย์ต่างดาว บ้างก็ว่าเกิดจากเหลื่อมของประตูมิติอย่างสามเหลี่ยมเมอร์มิวดา บ้างก็ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีคนในทวีปแอตแลนติสเป็นผู้ทำให้เกิด ซึ่งแต่ละเรื่องที่กล่าวก็เป็นไปได้ว่าผู้ชำนาญด้านไหนจะเป็นผู้วิเคราะห์ ทีนี้มาดูตัวอย่างของพายุประหลาดที่มีผู้บันทึกไว้ได้ เรื่องที่ว่านี้ถูกตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เมื่อตีพิมพ์ครั้งแรกก็ไม่เป็นที่โด่งดัง แต่ภายหลังมีผู้ค้นพบมากขึ้นและบ่อยขึ้น จึงมีการพูดถึงและนำมาอ้างอิงบ่อยครั้ง เรื่องแรกที่จะกล่าวถึงนี้ เป็นเรื่องของกัปตันเรืออังกฤษที่บันทึกเรื่องราวไว้ได้ในราวปี 1945 เมื่อคราวโดนพายุใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นมาอย่างกระทันหันโจมตี ระหว่างเดินทางไปสกอตแลนด์ กัปตันโมฮาวีวอสครับข้ามเรือจากฝั่งอังกฤษไปยังหมู่เกาะสกอตแลนด์ ขาไปมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ กัปตันว่าเขาเองก็พักค้างที่บ้านเพื่อนแถบชานเมืองมา2 คืนแล้ว รุ่งเช้าวันที่3ก็ขับเรือข้ามไปสกอตแลนด์เพื่อจัดการธุระต่างๆให้เรียบร้อยระหว่างที่จะไปที่นั่นไม่เห็นว่าจะมีวี่แววของพายุหรือเกิดฝนฟ้าคะนองอะไร ท้องฟ้าโปร่งใสประกอบกับเป็น winter ลมก็เลยเย็นสบายจะมีเหนียวตัวบ้างก็จากไอทะเลที่มันกรุ่นๆอยู่กัปตันว่าไว้อย่างนั้นแค่ครึ่งวันเศษๆก็ข้ามไปสกอตแลนด์ได้แล้วด้วยความที่กัปตันคุ้นเคยกับการเดินทะเลจึงไม่เมาเรือแม้ว่าเรือจะโคลงบ้างเพราะลมแรงและเพราะคุ้นเคยกับทะเลอยู่กับทะเลมาตั้งแต่เด็กๆพอขึ้นฝั่งกัปตันก็เดินทางไปพบเพื่อน ในว่าจะได้จัดการเรื่องราวต่างๆให้มันเรียบร้อยกัปตันโมฮาวีเล่าว่าเขาพักค้างคืน2 คืนจึงสามารถจัดการธุระได้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างกะว่าวันรุ่งขึ้นจะเดินทางกลับอังกฤษเสียตั้งแต่รุ่งเช้า เขาบอกว่า2 วันที่อยู่สกอตแลนด์ไม่มีวี่แววว่าจะเกิดพายุหรือมรสุมเลย ท้องฟ้าแจ่มใสในช่วงปลายฤดูหนาวมองไปทางไหนก็เห็นแต่เมฆขาวลอยอยู่เป็นกระจุกไม่ได้มีเมฆฝนสีเทาที่ดูน่ากลัวเลยสักนิด กัปตันโมฮาวีกล่าวไว้ในบันทึกว่าเขารู้สึกแปลกๆเมื่อเริ่มเดินเรือซันไลท์ ออกจากฝั่งมาได้พักหนึ่งกัปตันบอกว่าเขานั่งเล่นกับเพื่อนกำลังดื่มเบียร์ที่ชาวบ้านหมักเองและทานของว่าง มองไปทางขอบฟ้าลิบๆเห็นเมฆสีเทาก้อนเล็กๆโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมา กัปตันและทุกคนไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าเมฆมันก็เท่านั้นไม่ได้คิดว่ามันจะมาพัดเรือกระหน่ำเรือหรือจะเกิดพายุมหาวินาศอย่างที่กัปตันและคนในเรือกำลังจะได้ประสบหลังจากนี้ ทีนี้พอเรือซันไลท์ออกจากท่ามาได้สักพักใหญ่ๆเมฆที่เห็นอยู่ลิบๆก็เริ่มแตกตัวออกขยายจนเต็มท้องฟ้าไกลๆนั้น และเพิ่มขนาดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ถึงกระนั้นคนในเรือและคนขับเรือก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลัวแต่อย่างใดเพราะยังดูไม่น่าจะเป็นอันตรายอยู่เหมือนเดิม กัปตันโมฮาวีบอกว่า เขามารู้สึกแปลกๆก็ตอนที่มันเริ่มขยายตัวเร็วมากจากที่เห็นลิบๆสุดขอบฟ้า สักครู่ก็แผ่ขยายมาเต็มน่านฟ้าและลามถึงกลางทะเลประเมินด้วยสายตาจากประสบการณ์ที่เดินทางบอกว่ามันแทบจะกินอาณาบริเวณถึง1 ใน 3ของท้องฟ้าแล้ว ลมที่พัดเหนือยอดคลื่นเริ่มตีระลอกแรงขึ้นยอดคลื่นแตกหัวเรือเพราะกระแสลมแรงอยู่สู้ๆแค่ไม่เกิน1 ชั่วโมงเมฆสีเทาแก่ๆนั้นก็เริ่มปกคลุมท้องฟ้าไปจนเกือบทั้งหมด เหลือเพียงช่องโหว่ที่พอจะเห็นท้องฟ้าสีฟ้าอยู่ 2-3 แห่ง และมันก็เริ่มมืดมิดไปในเวลาไม่นานนัก ท้องฟ้ามืดแล้วคราวนี้แหละสิ่งที่กัปตันและคนในเรือไม่นึกไม่ฝันได้เริ่มน่ากลัวเพราะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นขอบฟ้าไม่เห็นอะไรเลยมีแต่เมฆสีเทาเกลื่อนไปหมด ลมเริ่มพัดแรงขึ้นทีละนิดทีละนิดกัปตันโมฮาวีว่าผมแหงนหน้ามองท้องฟ้าก็เห็นสายฟ้าที่แลบอยู่ในก้อนเมฆเหมือนกับหนอนหรืองูตัวใหญ่เลื้อยไปตามซอกก้อนเมฆ และก้อนเมฆนั้นก็ดูต่ำมากจนแทบจะเอามือคว้าไว้ได้เลยทีเดียว แต่ไม่เกิน 2-3 นาทีกัปตันและผู้คนในเรือก็เริ่มขวัญเสียเมื่อจู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมากลางทะเลสายฟ้าสีเหลืองทองลั่นเปรี้ย และพุ่งลงมาเป็นเส้นตรงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วท้องทะเลสว่างวาบสว่างจนแสบตาด้วยแสงที่แรงกล้าของสายฟ้า และมันก็มืดลงทันทีพร้อมกับเสียงดังเปรี้ยงตามมาดังสนั่นไปทั่วท้องน้ำจากนั้นฟ้าเริ่มผ่าลงมาไม่หยุดพาทีติดติดกันและลงไปยังที่เดียวกันจนเกือบจะถูกเรืออยู่หลายครั้งมีฟ้าแลบแปรบๆเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่เหนือเรือ กัปตันเรือซันไลท์และคนในเรือขวัญเสียลงทุกทีทุกทีแล้วแต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆกลับปรากฏขึ้นต่อจากนั้น ไม่นาน เม็ดฝนเม็ดแรกก็เริ่มโปรยปลายลงมาจากท้องฟ้าคราวนี้ยิ่งมองอะไรไม่เห็นใหญ่ กัปตันบอกว่าเรามองผ่านสายฝนหนาเม็ดออกไปไม่ได้เกินลำเรือ กัปตันเรือซันไลท์ต้องบังคับเรืออย่างเคร่งเครียดเพราะคราวนี้คลื่นลูกใหญ่ๆเริ่มทยอยกันมาปะทะเรือกันเรื่อยๆ จากลูกเล็กๆเบาๆเป็นแรงขึ้นแรงขึ้นทุกที กัปตันโมฮาวีคิดว่าเรือคงล่มแน่เพราะคลื่นลูกใหญ่ยักษ์โยนเรือลอยละลิ้วอาศัยกัปตันบังคับเรือซันไลท์อย่างชำนาญ เลยนำหัวเรือหันสู่คลื่นแล่นฝ่าต่อไปได้ คลื่นลูกใหญ่ลูกแล้วลูกเล่าทยอยถาโถมเข้ามา สายฝนและสายฟ้านับไม่ถ้วนต่างก็กระหน่ำ ฟ้าผ่าลงตรงจุดเดียวนับสิบหนได้แล้วจนทุกคนต้องลงไปอยู่ในเคบินฝนสาดไปหมด ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงตลอดเวลาเรือเอียงซ้ายเอียงขวา กัปตันคิดว่าคราวนี้จอดแน่ๆแล้ว ชั่วครู่ก็มีเสียงโครมใหญ่บนดาดฟ้า กัปตันโมฮาวีวิ่งขึ้นไปดูด้วยความเคยชินปรากฏว่าเห็นปลาประหลาดตัวใหญ่มากกระโดดขึ้นมาดิ้นกระเดวกระเดวอยู่หัวเรือ กัปตันโมฮาวีสั่งให้ลูกเรือรีบเอาไปปล่อยลงทะเล เพราะคนในเรือถือเรื่องโชคลางปลากระโดดขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเอาไว้หรือไม่ปล่อยเรือจะอับปางคนเรือฝั่งยุโรปแต่โบราณเขาเชื่อกันเช่นนี้ ฝนตกหนักมากจนแทบไม่รู้ทิศ แต่อาศัยกัปตันเรือซันไลท์เดินเรือจนจัดเจนทิศทาง รู้ว่าจะไปทางไหนโดยไม่หลงเพราะถ้าหลงถึงจะใช้เรดาร์หรือโซน่าในเวลานี้ก็ท่าจะยาก จากนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวกัปตันโมฮาวีบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันสำหรับคนเป็นกัปตันที่ต้องคุมสถานการณ์ให้ได้ท่ามกลางฟ้าฝนที่กระหน่ำอย่างหนักเพราะหันหน้าไปทางไหนก็ไม่แตกต่างกันสักนิดเดียวทุกทิศทุกทางล้วนเห็นแต่ทะเลสีเทากับสายฝน สายฟ้าที่กระหน่ำไม่ลืมหูลืมตา เบื้องบนเป็นเมฆฝนสีเทาที่ปกคลุมมืดมิดไปหมดไม่สามารถส่งสัญญาณสัญญาณหรือสัญลักษณ์ทั้งเครื่องหมายใดๆได้ทั้งนั้น ดังนั้น คนที่ทำหน้าที่กัปตันเรือในเวลานี้ตึงเครียดที่สุด เพราะทุกชีวิตในเรือฝากไว้กับเขาคนเดียว กัปตันโมฮาวีขึ้นไปคุยกับกัปตันเรือซันไลท์ ก็เห็นเขาถือพังงาเรือโดยมือข้างเดียวมองตรงไปข้างหน้าเท่านั้นแต่อาศัยว่ากัปตันเรือซันไลท์อายุกลางคนแล้ว การตัดสินใจอะไรเลยหนักแน่นมั่นคงเพราะถ้ายังเป็นเด็กรุ่นรุ่นมีหวังได้หลงทางกลางทะเลหรือไม่ก็ล่มไปนานแล้วแต่ตอนนี้เขายังประคองตัวอยู่ได้ เขาบอกกับกัปตันโมฮาวีว่า ตอนนี้พังงาเรือแข็งมาก จะบังคับไม่ได้แล้วเพราะถ้าไม่แข็งก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน กัปตันยังคงมุ่งหน้าต่อไปแม้จะมองอะไรไม่เห็น คลื่นหัวเรือแตกปะทะเรืออยู่โครมโครมฝนก็ไม่มีท่าทีว่าจะซาลงเลย กัปตันโมฮาวีรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่นานแสนนาน พายุก็โยนเรืออย่างกับของเล่น หลายครั้งที่ฟ้าผ่าเฉียดเรือไปหลายคนบนเรือเริ่มไหว้พระผู้เป็นเจ้า ครั้งหนึ่ง กัปตันโมฮาวีที่ขึ้นไปอยู่บนสะพานเรือก็เงยหน้ามองพายุ เขาว่าเขาเห็นอะไรแปลกๆบางอย่างลอยตัวอยู่บนท้องฟ้า สิ่งนั้นมีสีดำเหมือนแผ่นวงกลมขนาดใหญ่ เคลื่อนที่อยู่ระหว่างเมฆสีเทาที่ลอยไปมา แผ่นหรือจานอะไรที่ว่านั้นมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่ต่ำกว่า10 เมตร มันพยายามหลบเร้นไปตามก้อนเมฆเพื่อพรางตัวแต่ก็มีคนเห็น ทันทีที่กัปตันโมฮาวีเห็นมันก็เคลื่อนที่หลบไปในความมัวซัวของเมฆฝนนั้นๆผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรและกำลังทำอะไรอยู่แต่เชื่อว่าพายุใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้มันอาจจะอยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ และก่อนที่ฝนจะหยุด กัปตันก็เห็นเมฆบนฟ้าเป็นสีแดงฉานเหมือนกำลังจะระเบิดออกแต่แสงนั้นค่อยๆรีแสงลงกลายเป็นเมฆธรรมดาสีอมเทาแล้วก็ดับแสงไป ทันทีที่ดับแสงลงฝนก็หยุดตกลงมาซะเฉยๆเหมือนเราเปิดก๊อกน้ำจากก๊อกน้ำให้ไหลแรงๆแล้วก็ปิดลงทันที ก่อนที่ฝนจะหยุดฟ้าผ่าอีก 2-3 ครั้งที่จุดเดิมซ้ำๆกันหลายครั้ง จากนั้นท้องฟ้าที่มืดมัวดำทะมึนก็ค่อยๆแยกตัวออกจากกัน พายุร้ายผ่านไปแล้วมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปเหมือนเมฆธรรมดาธรรมดา แค่ชั่วเวลาไม่นานมันก็จางตัวออกจากสีดำจนเป็นสีเทาและจากเทาจนเป็นขาวจนหายไปหมด ไม่นานเมฆสีเทาก็เคลื่อนตัวกลับไปอยู่ริมขอบฟ้าเหมือนเดิม และค่อยๆเคลื่อนตัวออกห่างจากเรือไปทุกทีทุกที สองกัปตันถอนหายใจอย่างโล่งอก หลายคนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ครั้งนี้คือพายุประหลาดที่กัปตันโมฮาวีและผู้คนบนเรือซันไลท์ประสบมา บัดนี้กัปตันเข้าใจถึงคำว่าคืบก็ทะเลศอกก็ทะเลเพราะประสบการณ์ครั้งนั้น แต่กระนั้นเมื่อนำมาเปิดเผยแล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่กัปตันทั้งสองและลูกเรือซันไลท์พบนั้นมันคืออะไร และปริศนาที่ว่านั้นยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ ก็ขอขอบคุณเนื้อหาจากหนังสือเรื่องเร้นลับฉบับที่ 552 ด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ